สวัสดีครับนี่คือรายการนะครับที่ทำให้รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครเบอร์หนึ่ง รายการใครเบอร์หนึ่ง Who is number one เกมการแข่งขันที่ทำให้คุณรู้ว่าเรื่องของผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้ส่วนเรื่องของผู้ชายผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้กันพอไม่มีภรรยายืนอยู่ข้างๆผมก็จะรู้สึกเหงาอย่างบอกไม่ถูกดังนั้นเรารีบเชิญแขกรับเชิญของเราออกมาเลยดีกว่านะครับผมฝ่ายหญิงของเราในวันนี้นะครับคุณกระติ๊บคุณเชียร์และคุณโฟกัสส่วนฝ่ายชายครับคุณนิกกี้คุณแจ็คและคุณเจมส์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เชียร์ครับ
มาถามเลย เรื่องผู้หญิงเรารู้เยอะไหม
โอ้ยถ้าคนเนี้ยรู้เยอะคนเนี้ยรู้เยอะ
คนเนี้ยรู้เยอะครับ
เรื่องของเขาคนเดียว
เรื่องของเขาคนเดียวเนี่ยรู้เยอะแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอก
ไม่ยอมแพ้แล้วคุณล่ะครับ
ถ้าเรื่องผู้ชายธรรมดารู้ทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่ามันมีแฟนเก่าเป็นนักร้องค่ายหนึ่งคุณรู้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่เจมเอง
ถ้าคุณเล่น โฟกัสแล้วล่ะก็
ไม่ แจ็คเบาเบาได้เบาเบาได้เบา
ไม่ทำพี่เชียร์
ไม่ทำพี่เชียร์
วัดกันในเกมแข่งขันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณกล้าเหรอเจมส์ชนะโฟกัสเหรอ
อ๋อผมกล้าแน่นอนวันนี้ผมมีเพื่อนดูก่อนมีทั้งสองบางอยู่อย่างนี้สบายแน่นอน
อ่ะประจำที่
แค่เปิดรายการก็ไม่ยอมกันขนาดนี้แล้ววันนี้รับรองเกมการแข่งขันต้องสนุกแน่นอนและรางวัลของทีมชนะในสัปดาห์นี้จะเป็นมื้ออาหารสุดพิเศษจากร้านไหนไปดูกันเลย
ทีมที่ชนะในวันนี้จะได้รับทั้งหมดนี้เลย รางวัลในวันนี้นะครับเราได้รับอภินันทนาการจากร้านปูไข่เยิ้มบายมิกนั่นเอง
ร้านนี้สุดยอดร้านนี้สุดยอด
เกือบทุกเมนูแล้วก็มีเมนูใหม่สุดของเขามาให้ด้วยก็คือกุ้งมังกร7สีคั่วพริกเกลือ
โอ้ย
ดังนั้น ทั้งหมดนี่นะจะเป็นของทีมชนะเท่านั้นคุณกินให้หนำใจเลยแล้วเยาะเย้ยทีมที่แพ้ที่ไม่สามารถแตะได้แม้แต่นิดเดียว
นี่ครับ
ครับ
ถ้าทีมผมชนะ ผมเอา500แล้วไม่เอาปูไข่เยิ้มนะ
พี่ดูมันทำ
เอาครับพี่ของดีแบบนี้ต้องเอาให้ได้ เพราะว่าอร่อยอย่างนี้เลย
ครับผม
กินเนี่ยอันนี้อร่อยมากเพราะว่าไปเรียนสูตรมาจากฮ่องกงเลย
ถ้าคุณอยากชิมอันนี้ให้ทุกคนชิมอันนี้คนละหนึ่งชิ้นเป็นการเรียกน้ำย่อยว่านี่คือคนที่ชนะจะได้ชิม
อยากกินครับอาจารย์
อันนี้คือปูนิ่มคั่วพริกเกลืองั้นชิมอันนี้
นี่ปูนิ่มปูนิ่มป่ะปูนิ่มใช่ไหมพี่
ปูนิ่มคั่วพริกเกลือครับ
กลิ่นหอมมากเลย
อยากกินครับ
อร่อยมากพี่อร่อยมากครับอร่อยอร่อยเอาทั้งจานเอาทั้งชาม
อ่ะ โอเคทีมงานเอาไปเก็บ
โอ้โหนี่มายึดเลยเหรอ โอ้พี่ไม่ให้ชมไม่ให้ดมกันต่อยนิดนึงไม่ได้
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยเลย
ต้องชนะต้องชนะต้องชนะ
กุ้งเลยอ่ะ
ต้องชนะสู้ตาย
อ่ะทุกคนกลับเข้าประจำที่ และเกมแรกของเรานะครับก็คือ เพียงเสี้ยวเดียว
และนี่ก็คือเกมเพียงเสี้ยวเดียวบนหน้าจอมีภาพสิ่งของที่ให้เห็นเพียงเสี้ยวเดียวถ้าทีมไหนรู้แล้วว่าภาพนั้นคืออะไรให้กดปุ่มแต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีสิทธิ์ได้ตอบทันที
หมวดหมู่ในเกมเพียงเสี้ยวเดียวของเราในวันนี้ก็คือ ของใช้ในสำนักงาน
ครับ
โอเคไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ไป
โจทย์ข้อที่1มาครับ ถ้ารู้แล้วกดเลย
เอาเลยเพื่อน
อ่ะฝ่ายชายกด
ไอ้ที่ยิงแม็ก
ฮะ
ที่ยิงกระดาษนะครับ
ปืนแม็ก
ปืนแม็ก
ปืนยิงแม็ก
ปืนแม็กเป็นคำตอบที่ สิทธิ์ในการตอบเป็นของพวกคุณ
หมุดค่ะที่ปัก
หมุดปักกระดาษ
หมุดปักครับเป็นคำตอบที่
เฮ้ยยังไงวะ
อ๋อมันใกล้มากมันใกล้มาก
ดูภาพเฉลย
โอ้โห ซูมขนาดนั้น
เก่งมาก อย่ายอมแพ้เขานะเขานำแล้วนะ
เพื่อปูไข่เยอะไปไหมครับ
โจทย์ข้อที่2มาครับ โอ้โหอะไรเนี่ย
กรรไกรซิกแซก
กรรไกรซิกแซกเป็นคำตอบที่ สิทธิ์ในการตอบเป็นของพวกคุณ
ปูนิ่มคั่วพริกเกลือปูนิ่มคั่วพริกเกลือปูนิ่มคั่วพริกเกลือ
ปูนิ่มคั่วพริกเกลือ
บ้ายังไง
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ใช่ไหน แม่นี่ก็เอา
5 วิเร็ว
อยากกินอ่ะ หวี
หวีเป็นคำตอบที่
อะไรอ่ะ
คำใบ้ครับ คือกรีด ถ้าพร้อมกด
นี่
คัตเตอร์
จบไปคัตเตอร์
ไฟไม่ติดไฟไม่ติด
คัตเตอร์
คัตเตอร์เป็นคำตอบที่
นี่โอเคเพื่อนไม่โกงไม่โกง พวกเราไม่โกงครับ
โอ้โห ข้อต่อไปครับมา
ไอ้นี่แม็กกระดาษที่
ไม่ใช่
เจาะรูกระดาษ
รูกระดาษ
ที่เจาะรูกระดาษเป็นคำตอบที่
นี่
ไปดูเฉลยกันครับ
ตาไวตาไว
ขอท้า
เอามา
ถ้าทีมผมชนะนะ
อ่ะ
เจมเลิกกับโฟกัสวันนี้ ท้าไปเลยท้าไปเลยท้า
ท้าไปดิเอาเปล่า
เอาเปล่ารับคำท้าไหม
กล้าเปล่า
ฮะ
กล้าไหม
ไม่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 
โจทย์ข้อต่อไปมา
ตอบเลยเพื่อนไอ้นี่ครับ เครื่องพิมพ์ดีด
เครื่องพิมพ์ดีดเป็นคำตอบที่
5 4
ลิควิดเป็นคำตอบที่ เฮ้ย อ่ะ มีคำใบ้ให้ พอผมพูดคำใบ้เสร็จ ผมจะพูดว่า กดใครที่กดก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ตอบนะครับ เอามือจับหู คนที่จะกดจับหูไว้นะแจ็ค
เพื่อนมือขวาดิ
คนบ้าอะไรจับอย่างนี้วะ
ก็ไม่ได้บอกนี่ว่ามือไหนเนี่ย
คำใบ้ก็คือ เขียนกระดานกด
เมจิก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 
ปากกาเมจิกเป็นคำตอบที่
เมจิกเมจิก
เฮ้ยเมจิกเหรอทำไมอ่ะ
ปากกาไว้บอร์ดอ่ะ
ปากกาไว้บอร์ดเป็นคำตอบที่
มันก็เมจิกไม่ใช่เหรอ มันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เมจิกไม่เขียน
มันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เมจิกไม่เขียนยังไง
ลบไม่ได้
เมจิก
มันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เมจิกมันลบไม่ได้ไม่ได้เขียนกระดาษเขียนกระดาษไม่ได้
ใจเย็นๆ มันใช้งานคนละรูปแบบกันนะคะ ทีมชาย ข้อนี้ทีมหญิงตอบถูกไป ไม่เป็นไร ยังมีโจทย์อีกหลายข้อ
ปากกาเมจิกคือปากกาคล้ายๆกับปากกา permanent ที่ลบไว้บอร์ดไม่ได้
ถูก
เป็น German liquid ink เห็นป่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
โจทย์ข้อต่อไปมา กดดิ
ที่เหลาดินสอ กบเหลาดินสอ
กบเหลาดินสอเป็นคำตอบที่ สิทธิ์ในการตอบเป็นของพวกคุณ อย่ากระซิบกันเองครับมีเวลา5วินาทีตอบมา ตอบนะ
ปากกาไฮไลท์อะค่ะ
ปากกาไฮไลท์เป็นคำตอบที่ คำใบ้ก็คือ ฆ่าเชื้อกด
แอลกอฮอล์เจลค่ะ
แอลกอฮอล์เจลเป็นคำตอบที่ ดูภาพเฉลย โจทย์ข้อต่อไปมา
ไอ้นี่แป้ง อย่าเถียงแป้งลบกระดาน
ยางลบปากกา
ยางลบปากกายางลบปากกา
ยางลบปากกาเป็นคำตอบที่
อะไรของ
ผิด
แป้งลบกระดาน ไอ้นี่แป้ง อย่าเถียงแป้งลบกระดาน
ยางลบปากกา
ยางลบปากกายางลบปากกา
แปรงลบกระดาน
แปรงลบกระดานเป็นคำตอบที่
แล้วตอบทำไม
แล้วมึงตอบมันอยู่ข้างแฟนมันไงคือมันข้างแฟนมันแล้วมันรักแฟนมันจะให้แฟนมันกะให้แฟนมัน
มัน คือมันกะให้แฟนมันได้กินปูเพราะมันรักแฟนมัน
เพราะไอ้นิกกี้เนี่ยมันอยู่กับผมมานาน
ใช่
มันตอบถูกแล้ว
ใช่
แต่มันคัด
เพราะว่ามันโฟกัสมองแล้วอ่ะหยุดแล้ว
เอางี้
ยางลบอีกแล้ว
เดี๋ยวไอ้นิกกี้เองไปเลย
แล้วก็นี่ไปอยู่แฟนมึงไปอยู่กับแฟนจะไม่ต้องฟัง
ไปทีมนู้นไปใส่วิกเลย
ไปเอาวิกไปใส่ไปอยู่ทีมนู้นไป
ดูเฉลยก่อนนะ
โอ้ยยางลบแม่
ข้อต่อไปมาครับ มาสิ ตอบครับ
โพสอิท
โพสอิทเป็นคำตอบที่
ไอ้เจมรู้ ไอ้เจมรู้แต่ไม่ตอบ
ไม่ใช่ไส้ศึก
ไอ้เจมรู้
ไม่ใช่ไส้ศึก
เมื่อกี้ผมเห็นปากมันอะโฟกัสมองมันแล้วมันบอกโฟกัส
โอ้โห
ไม่ใช่ไส้ศึก
วันหลังไม่ใช่ เอาคู่ที่มันแบบว่าไม่ได้มีแบบว่าเป็นแฟนกัน
ไม่มีความสัมพันธ์กัน
พี่เอาคู่ที่แบบ
มันก็กลัว
ไอ้นี่มัน
ผู้หญิงมันกลัวกันเลิก
มันกลัวจริงๆ
คุณผู้ชมครับต้องเชื่อผมนะครับผมจริงใจนะฮะ
รอบหน้าเอานั่งกับพื้นไหม
เอาตรงไม่เอาปิดตาเลย
โอ้เจม
ไปดูเฉลยครับผม
เจมไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะ
ง่ายๆเลย
เห็นป่ะ
บอกแฟน
ไปดูโจทย์ข้อต่อไปครับ
บอกไม่บอก
ฝ่ายหญิงกดได้ก่อน
แฟ้มค่ะ
เนี่ย
แฟ้มเอกสาร
แฟ้มเอกสารเป็นคำตอบที่
เห็นไหมมันไม่เป็น
เห็นป่ะ
มันเป็นที่พวก
โฟกัสตอบไง
ก็บอกให้โฟกัส
โฟกัสตอบไง
หันไปไง
เดี๋ยวโฟกัสทำอะไรไม่ได้มองหน้าพี่เจมส์
ตายเลยอย่างนี้
มั่วแล้วโง่เองตอบไม่ได้
ได้ยินไหมแฟนไม่ได้พูดผิดเลย
ตะโกนใส่นะ
แป๊บนึงนะแทนที่คุณจะเข้าข้าง
ด่า
ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้
ด่าเลย ด่าฝั่งเราด้วย
เสียศูนย์เสียศูนย์ตอนนี้
จากที่คิดว่าผมอ่อนเจมอ่อนกว่าผมเยอะ โอ้ตอนนี้รู้สึกมิกพังหาดเลย ไปดูเฉลยก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
กูลืม แฟมนะฮะอ่ะ พร้อมกันนะครับโจทย์ข้อต่อไปมา
นี่อ่ะต่อไป พิงดีด พิงดีดปืนยิงแม็กไงแม็กไงนี่ก็แม็กเชื่อนี่แม็ก เนี่ยแม็ก
ยิงแม็กเป็นคำตอบที่ ไปดูเฉลยครับ อ่ะ
นี่ข้อสุดท้ายแล้ว
ข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อสุดท้าย เราไม่โกงกันนะเราไม่โกงกันนะถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์ข้อสุดท้ายครับ
ยัง
ไอ้นี่ไอ้ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดเป็นคำตอบที่
เห็นไหมเห็นไหมคือถ้าไอ้เจมไม่มาช่วยแฟน
ไปดูมันกดล่วงหน้า
ไปดูเฉลยครับ
จบเลย
เห็นไหม
ใช่เจมไม่ช่วยแฟน
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
กดก่อนพี่บอกว่ายังพูดไม่จบอ่ะ
สองข้อไอ้เจม
เอาง่ายๆพี่เฉพาะไอ้เจมช่วยโฟกัสอ่ะ2 คะแนนแล้ว
คุณคิดว่าฝ่ายคุณชนะหรือฝ่ายหญิงชนะ
มันเป็นเรื่องปกติจริงๆถ้าไม่มี
เจมชนะ
ชนะอยู่แล้ว
แต่มันช่วยแฟนมัน2 ข้อ
ผมเคยแพ้ฝั่งเขาเหรอ ไม่เคยนะ ผมมีแต่ชนะแต่พอไอ้เจม
ถ้าอย่างนั้นข้อไอ้ปืนยิงแม็กเมื่อกี้ก็ต้องไม่เอาคะแนนเพราะผู้ผิด
ไอ้ปืนคือเจ้าของ แม็กคือไอ้อุปกรณ์ไอ้ปืนยิงแม็กทำไม
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันเรามาตัดสินกันที่เกมการแข่งขันดีกว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมแรกนี้ไปสรุปคะแนนพร้อมกันเลยค่ะ
เรามาดูกันนะครับว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับทำไปได้กี่คะแนนเริ่มที่ฝ่ายชายดีกว่าฝ่ายชายนะครับทำไปได้ทั้งหมด4 คะแนน ส่วนฝ่ายหญิงนะครับทำไป6 คะแนน2 ข้อที่เกมช่วยโฟกัสไม่เป็นไรดังนั้นนะครับเกมที่1ผู้หญิงนำไปก่อน1 คะแนน
และแล้วทีมหญิงก็เป็นฝ่ายชนะไปในเกมแรกนี้และทำให้เจมส์กลายเป็นแพะรับบาปที่เพื่อนในทีมหาว่าโกงไปซะอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายเกมให้ทีมชายเอาคืนพร้อมกับรางวัลมื้ออาหารสุดฟินสำหรับทีมชนะจากร้านปูไข่เยิ้มบายมิกที่ทีมแพ้ไม่มีสิทธิ์ได้กินวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้กลับมาสนุกกันต่อกับรายการที่จะมาขอท้าดวลว่าหญิงหรือชายใครเบอร์หนึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่จุใจความสนุกสามารถเข้าไปติดตามต่อได้ที่ Facebook ใครเบอร์หนึ่งมีเทคนิคงานบ้านดีๆพร้อมคลิปฮาๆแบบจัดเต็ม เข้าไปในเพจแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้เจมเล่นเกมใครก็ได้ไม่ใช่เจม ไม่ใช่เจม แล้วผมบอกเลยนะถ้าทีมผู้ชายชนะนะผมกินกับไอ้แจ็ค2 คนด้วย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ให้เจมไม่ให้เจม
ไม่แบ่งเจมด้วย
ครับ
สวัสดีทุกคนกับลูกทุกจ้าก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
แดดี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 
ซ้อมไว้ไงลูกผู้ชายไง
อย่างนี้อุ้มไม่ไหว